There's only one flow and one rider. Enrique, eh, eh. She came from nowhere and she stole my soul.
สมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทย จัดงานประชุมสามัญใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องจูปิเตอร์ อาคาร Challenger Impact Arena เมืองทองธานี เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับสมาชิกผู้ประกอบการเคเบิลทีวีทั่วประเทศ รายงานผลการดำเนินงานประจำปี และเชิญชวนกลุ่มผู้ผลิตรายการ โดยมีผู้ประกอบการให้ความสนใจเข้าร่วมประชุมกว่า สามร้อย สถานี ภายใต้ชื่องาน Variety in Unity โดยมีพันเอกดร.นทีสุกลรัตน์ รองประธานกสทช.เป็นประธานพิธีเปิด และมอบรางวัลให้กับสื่อเคเบิลในโครงการ สื่อโทรทัศน์เคเบิลทีวีไทย ร่วมสร้างสุขภาวะสู่ชุมชนอย่างต่อเนื่อง อีกวาระสำคัญของการประชุมครั้งนี้คือ การเลือกตั้งนายกสมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทย และยังถือเป็นโอกาสสำคัญ ที่ผู้ประกอบการจะรับทราบถึงกฎหมายกสทช.กับการประกอบกิจการเคเบิลทีวี ทิศทางการพัฒนาโครงข่ายระบบทีวีดิจิทัล โดยได้รับเกียรติจากพันเอกดร.นทีสุกลรัตน์ ในฐานะรองประธานกสทช.คุณวิชัยทองแตง ประธานกรรมการบริหารบริษัท ซี ที เอช จำกัดมหาชน และคุณอดิศักดิ์ ลิมปรุ่งพัฒนกิจ บริษัทมหาชนจำกัด Nation Broadcasting Corporation ร่วมพูดคุยในหัวข้อ อนาคตเคเบิลทีวีไทยในยุคดิจิทัลในงานครั้งนี้อีกด้วย สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ซี ที เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช